อืมได้ผ่าน YouTube ส่ำถูกรางวัลที่หนึ่งเด้ว่าเป็นน้ำซึมบ่อทรายว่าซั่นเลาว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆโลดว่าซั่นเพราะว่ามันเป็นแบบฟอร์มใหญ่ระดับโลกพู้นเดะพี่น้องมันระดับธรรมดาเดะระดับโลกพู้นเดะระดับโลกเออก็ยังระดับโลกระดับโลกเขาหาอั่นทางให้ creator ได้เงินหลายเขาอยากให้เราอั่นห่างเรามีดีได้เขาก็เลยหาแบบฟอร์มอันใดพอสิสนับสนุนอั่นได้เขาก็เลยเฮ็ดมาให้เราซั้นเดะพอสิสนับสนุน creator ได้เรามีรายได้เขาก็มีรายได้จากเรานำบ่แม่นธรรมดาเดะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเขาได้เราก็ได้คือกันล่ะเดี๋ยวนี้บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปอยู่นี่ดึกดื่นเที่ยงคืนก็คุมเฮ็ดคลิปส่งงานพี่ยูเทิงเฮ็ดงานบ้านเทิงเฮ็ดงานคลิปอู้เฮ็ดหลายอย่างพี่น้องบางทีจนสิรับบ่ได้งานมันหลายหลายงานเจ้าของก็หลายนอนก็นอนดึกนอนดื่นตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดเวียกค่ำมาก็เฮ็ดเวียกโอ้โอ้หัวเข่าบ่ดีลุกขึ้นก็ลำบากโอ้ยขึ้นลำบากพี่น้องนี่ส่วนสิได้เงินเขาอยู่ป่าบักเหย้าพู้นนี่มันดีไปเนาะนี่เนาะว่าสิได้เงินเขาแล้วอยู่ป่ามักเหย้าพู้นพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้ายังหลายอยู่เด้อจ้ะโอ้เซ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 โอ้ยปวดขาขนาดกินยาพาราแล้วยังปวดขาอยู่พี่น้องเอ้ยคันย่างดู๋ดู๋จั่งซี้ล่ะมื้อใดย่างดู๋ดู๋ย่างเฮ็ดเวียกเขาดู๋ดู๋ขาสิไปบ่เป็นเลยเพราะว่าเจ้าของเป็นโรคหัวเข่าเสื่อมอยู่แล้วขาปวดกระจุกกระจักอยู่ยามนั้นมาก็บวมบวมได้เอาผ้าพันไว้เอา นี่มื้อวานนี่เจ็บเอวอันนะ อยู่ยาเจ็บเอวมันยกของหนักบ่ยังว่าอยู่ ดุดๆเดาๆพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยแข็งแรงดอกแต่ว่าก็ฝืนสังขารเฮ็ดไปล่ะเราบ่มี ผู้เขามีก็มีล้นฟ้าผู้บ่มีก็บ่มี จั่งซี้ล่ะคุณดาวเอ้ย คันบ่เฮ็ดก็บ่มีเงินใช้เงินงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขคือเขาว่า เราบ่เฮ็ดเราก็บ่มีเงินสิใช้ เราก็มารับจ้างคนรวยจั่งซี้ล่ะ มารับจ้างคนรวย